ฮัลโหลตรงนะ จ้าจ้า ฮะ ฮัลโหล
ถึงจะเข้มแข็งสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถกั้นความรู้สึกที่อยู่ในใจได้อยู่ดี เมื่อตงตง กฤษกรปล่อยโฮหนักเมื่อเจอผู้หญิงที่รักมากมาเซอร์ไพรส์ทำเอาผู้ชายที่ไม่เคยร้องไห้กับเรื่องอะไรเลย ถึงกับน้ำตาไหลเข่าทรุดคาโต๊ะ ถ้าพูดถึงนักแสดงหนุ่มที่โดนกระแสดราม่าหนักอย่างหนักหน่วง หนึ่งในนั้นก็คงจะมีชื่อของนักแสดงหนุ่มตงตง กฤษกรติดโผตลอด เรียกว่าตั้งแต่เลิกลากับอดีตแฟนสาวเบสคำสิงห์ก็โดนกระแสดราม่าอย่างหนักหน่วง แถมโดนขุดโดนแฉชนิดที่ว่ายับเยินมาก แต่ตงตงก็พยายามปิดปากเงียบ และพูดให้สัมภาษณ์น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้กระทบหรือเป็นกระแสดราม่าเพิ่มขึ้นอีกกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของตงตง ด้านหนุ่มตงตงจึงถือโอกาสจัดงานแฟนมิทติ้งวันเกิดกับแฟนคลับ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้าร่วมงานวันเกิดอย่างเนืองแน่น แต่แล้วช่วงหนึ่งของงานแฟนมิทติ้งวันเกิดตงตง ทำเอาผู้ชายที่เข้มแข็งและผ่านทุกกระแสดราม่าต้องเสียน้ำตาเมื่อตงตงได้รับสายโทรศัพท์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มาร่วมงานแฟนมิทติ้ง แต่โทรเข้ามาอวยพรวันเกิด ซึ่งผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคุณแม่ของตงตงนั่นเอง ทำเอาตงตงได้ยินเสียงคุณแม่แล้วถึงกับเข่าทรุด กลั้นน้ำตาแห่งความดีใจไม่อยู่ ร้องไห้อย่างหนัก จนคนที่มาร่วมงานรีบเข้ามาปลอบ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์โมเมนต์สุดซึ้งนี้กันเลยค่ะ
ฮัลโหลตรงนะ นี่แม่พูดนะลูก ตรงได้ยินแม่ไหม โอ้วันนี้วันเกิด ฮัลโหล วันนี้วันเกิดตรงใช่ไหมลูก ตอนนี้ก็อายุยี่สิบแปดแล้วนะลูกนะ เออแม่ขออวยพรให้เธอ มีแต่ความสุขมากๆนะลูกนะ มีสุขภาพแข็งแรง อืม มีงานเข้ามาเยอะๆนะลูก อืม แล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักด้วยนะ เสียดายนะแม่ไม่ได้ไปด้วย เออ นั่นน่ะ ขอให้ตรงสนุกกับงานให้เต็มที่นะลูกนะ อืม แม่ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ เออ ขอให้ตรง มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงแล้วกันลูก นั่นน่ะ จ้าจ้า ฮะ ฮัลโหล
โดยหลังจากที่ตงตงร้องไห้หนักเมื่อได้ยินเสียงคุณแม่โทรเข้ามาอวยพรวันเกิดนี้ทำเอาแฟนคลับที่อยู่บริเวณด้านล่างเวทีตะโกนส่งกำลังใจให้ตงตงเป็นจำนวนมากแล้วจากนั้นตงตงได้ร่วมอธิษฐานและเป่าเค้กวันเกิดที่แฟนคลับเตรียมไว้ให้พร้อมเผยความในใจถึงแฟนคลับทั้งที่มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงานว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับทั้งคนที่มาและไม่ได้มาวันนั้นเป็นวันที่ผมลืมความทุกข์ทุกอย่างผมสนุกและมีความสุขมากๆผมได้หัวเราะได้ร้องไห้ได้เห็นรอยยิ้มและได้ยินเสียงหัวเราะจากทุกๆคนเป็นวันที่ผมมีความสุขมากๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันจะเป็นกำลังใจให้ผมเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเส้นทางที่ผมเดินอยู่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ผมมีความเชื่อว่าถ้าเราทุกคนจับมือและเดินไปด้วยกันอย่างเข้มแข็งและมั่นคงต่อให้เส้นทางของผมจะเป็นขวากหนามที่แหลมคมเราจะผ่านมันไปด้วยกันผมจะเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นความทรงจำที่มีค่าและผมจะไม่มีวันลืมไม่คิดว่าสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ทั้งหมดจะทำให้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกคนการจัดเตรียมงานแฟนมิทติ้งทั้งหมดเป็นอะไรที่เหนื่อยมากแต่เพราะทุกคนในวันนั้นผมรู้สึกว่าเป็นการเหนื่อยที่มันมีค่ามากๆจริงๆและมันคุ้มค่ามากๆกับการที่ผมตั้งใจและตัดสินใจจัดงานนี้ขึ้นมาขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันให้แก่ผมอยู่กับผมไปนานๆนะครับปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมสัญญาเราจะต้องสนุกมากกว่านี้ สุดท้ายไม่มีคำไหนจะบอกทุกคนนอกจากคำว่ารัก ซึ่งข่าวสดก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้ตงตงด้วยนะคะ ขอให้ตงตงมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปด้วยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ